เฮ้ย ฮึบ เฮ้ย ยา เช้าแล้วสินะ ฮิฮิฮิ อืม เหมือนจะไม่ได้วางอยู่ตรงนี้ น่าจะห้องข้างล่าง ฮะจืบ จึบจึบจึบ ฮะจืบ เฮ้ยอยู่นี่เองว่าสาวน้อยฮิ ฮิฮิฮิ ได้เวลาทำงาน ไงเช้าที่สดใส ว้า โอ้ อ้าวสวัสดีครับคุณนายสวัสดีครับ โอ้ อืม เฮ้ยวันนี้อากาศดีนะครับสวัสดีครับ อ่า เอาล่ะได้เวลาไป ถ่ายรูปกันดีกว่า โว้โว้โว้ลืม อ่ะเถอะเอ้ยลืมได้ไงปิดเลย ฮ่าฮ่าโอเคพร้อมไปกัน นี่ถึงแล้วถึงแล้วมุมนี้มัน มุมสูง ไหนดูสิ นี่เชะเลย ได้ละ นี่ต่อไปข้างล่างดีกว่า เก็บผลงานถ่ายรูปนี่มันหามุมยากซะจริง มุมไหนที่มันสวยดี ตรงนี้น่าสนขอขึ้นไปเฮ้ย เฮ้ยอย่า ไม่มีใครเห็นใช่ไหม ไม่น่ามีหรอก ไอ ตรงนี้ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อี
อืม อันนี้เหรอไม่ อืม นั่นอะไรน่ะ
เฮ้ยแย่แล้ว มีคนเห็น เออ ต้องรีบลงลงลงเฮ้ย
เฮ้ น่ะนี่คุณ คุณคะ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ คุณ คุณคะ ยังไม่ตายใช่ไหมคะเนี่ย
อ่ะอ่ะ อ่ะผมสบายดีครับไม่มีใครทักอ่ะอ่ะอ่ะปะปะเอออ่ะเอ้ยอ่า อ่าคือผมไม่มีอะไรจริงๆนะก็นี่ก็ไม่มีอะไรเจ็บตัวทั้งนั้นเลยนี่สบายดีแข็งแรง <laughs> ฮิฮิ นี่ไม่มีจริงๆนะ
เอ่อ เอ่
นี่
อ คุณคะ
หืม
คุณพอช่วยหันหลังให้หน่อยได้ไหมคะ
หืม หันหลังเหรอ อ่า
ใช่ค่ะ
อืม
พอดีฉันเห็นอะไรแปลกๆตรงหลังหัวคุณนะคะ
หันหลังให้ อ่า
ไหน ขอดูหน่อยสิ เอ๊ะ หัวคุณแตกนี่คะ
หืม หืม อะไรนะ หัวหัวแตกเหรอ อ่าแย่แล้วสิ
เอาละเรียบร้อยหันหลังมาได้เลยค่ะ
ได้ เหนื่อยสุดๆเลยวันนี้ แม่คนเยอะเสียเหลือเกิน อืม นี่เธอกลับมาแล้ว
อืมฮึ อะ อะเออโอ้มืดแล้วด้วย โอ้ยกลับมาซะดึกเลย กลับมาแล้วเหรอคะ
ใช่กลับมาแล้ววันนี้มีอะไรให้กินบ้างอะ
อ๋อ เดี๋ยวคุณไปนอนพักรอข้างบนก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวกับข้าวตามไปทีหลัง
อ่าโอเค ได้
หึ เอ๊ะใครมาเคาะประตูเวลานี้เนี่ย เดี๋ยวคุณคะ เดี๋ยวฉันมานะคะ เฮ้ยใครมาเคาะเวลาป่านนี้เนี่ย อืมดึกขนาดนี้แล้วยังมีใครมาเคาะประตูอีกเนี่ย ค่ะมาแล้วค่ะ อะเอ๊ะ ไม่มีใครเลยนี่ อืม ไม่มี แล้วใครมาเคาะประตูล่ะเนี่ย สงสัยจะเป็นพวกเด็กๆแน่ๆเลย
หึ นั่นเสียงสเตลล่านี่ นี่ เธอ เออ ไม่มีประตู นี่ สเตลล่า อ้ายแย่ฮะ เลือดเหรอ อืมทาง นี้เหรอ ไอ้ ดูเหมือนว่าทางน่าจะสุดอยู่ที่ ตรงนี้สินะ อืม ฉันมาแล้วสเตลล่า รอฉันก่อนนะ โอ้ยนี่บ้านหรือรังหนูเนี่ยรกเป็นบ้าเลยเฮ้ย นี่แก ปล่อยแฟนฉันเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ มาจนได้สินะยายนี่นะได้ร้องออกมาซะดังเชียว แต่ก็เอาเถอะไหนๆแกก็มาแล้ว งั้นฉันจะยังไม่ฆ่าอีนี่ก็ได้ ฉันเองก็อยากจะมาเห็นด้วยตาตัวเองอยู่เหมือนกันนะว่า อดีตนักฆ่าแห่งกรุงลอนดอน ผู้ที่เขาลือกันว่าเป็นผู้สืบทอดแจ็คเดอะริปเปอร์หน้าตาจะเป็นยังไง โอ้ย ฉันว่านะ เราสองคนเวลาคุยกันแบบเนี้ยนะมันดูไม่ค่อยเหมาะสมกับฐานะของเราสักเท่าไหร่เลยวะ
นี่แกรู้เรื่องนี้ได้ยังไง ไม่ใช่ว่าฉันลบประวัติเรื่องอดีตไปหมดแล้วเหรอ
นี่อเล็กซ์ นายรู้อะไรอยู่อย่างหนึ่งไหม คนที่มือเปื้อนเลือดนะเวลาล้างออกมันล้างออกยากนะ และใช่ นั่นก็รวมถึงประวัติของแกด้วยเช่นกัน ฉันอุตส่าห์พลิกบ้านพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินหาแก แต่สุดท้ายก็เดินมาเจอแกอยู่ที่ปารีส แถมอีกเรื่องหนึ่งค่าหัวของแกก็ดันสูงซะด้วย ในฐานะที่ฉันเป็นนักฆ่า งั้นฉันก็ขอฆ่าแกและรับเงินค่าหัวก้อนโตกลับไปแล้วกันนะ อ๋อ ใช่ แล้วก็สบายใจได้เลยเรื่องแฟนแกนะ
หืม
เดี๋ยวนางก็ได้ตามแกไปหลังจากที่หัวแกหลุดออกจากบ่าแล้วล่ะ
คุณคะ
เฮ้ย
หืม
เฮ้ย
อืม มันหนักใช่ย่อยในแกน่ะ
เฮ้ย นอนไปตรงนั้นสักพักก่อนนะ นี่เป็นยังไงบ้าง บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า สีหน้าเธอดูไม่ดีเลย
เอ่อ
เจ็บตรงไหนไหม
ฉันโอเคดีค่ะ เออ
ฮะ นี่ โดนแทงงั้นเหรอ
คุณข้างหลัง
อ๊ะ โอ้ยสเตลล่า ฮะ โอ้ย ไอ้แกสันเลว ฮะ
เฮ้ยแก
เอาล่ะ ตาฉันเอาคืนบ้างแล้วนะ
เอ้ยนี่แกคิดจะทำอะไรอ่ะ
นี่เป็นผลของแก ที่มายุ่งเรื่องของฉัน อยากได้เงินมากใช่ไหม งั้นก็เอานี่ไปแทนก่อนแล้วกันนะไอ้เวร ฮะ ฮะ ฮะเนี่ย อะไรวะนะ แต่ช่างเหอะ นี่สเตลล่า ไม่ทันแล้ว เดี๋ยวฉันจะรีบช่วยเธอเดี๋ยวนี้เอ้ยอดใจรอนิดนึงนะ น่าจะทันแหละเวลานี้ มันจะมีโรงพยาบาลอยู่ใกล้ๆนะ ไว้ คราวหน้าฉันจะมาเยี่ยมเธออีกนะเสร็จละ เดี๋ยวฉันขอตัวกลับก่อนแล้วกัน ใช้เวลาทำใจอยู่นานเลยนะกว่าจะยอมรับเจ้าหนี้ได้เนี่ย เมื่อกลับมาจับเจ้าหนี้แล้วนายพร้อมหรือเปล่าล่ะ ฉันพร้อมตลอดแล้ว ถ้านายต้องการนะ อืม เออ อ่า เจอแล้ว ไปกันดีกว่า <laughs> นี่ขอถามทางหน่อย อืม เหมือนจะไม่ใช่หัวหน้า เฮ้ย สวัสดีจ้า ไปอีกหนึ่งราย เขาฆ่ามาเยอะพอสมควร ได้เวลาพักแล้วล่ะ เออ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  เฮ้ย ฉัน แก้แค้นสำเร็จแล้วนะสเตลล่า คงต้องได้เวลากลับแล้วล่ะ เฮ้ยไม่คิดว่าตอนย้ายมาอังกฤษนี่ของจะเยอะขนาดนี้นะเนี่ย เฮ้ย ใครมันมาเคาะเวลานี้ ไม่ได้สั่งของไม่ได้มีธุระขอมีอะไร มีอะไร จดหมายแปลกๆเข้าไปอ่านข้างบน หน่อยดีกว่า บัตรเชิญยินดีต้อนรับ มีดันเจียนคน พบ ว้าว เฮ้ย มีเกาะคนพบไปไม่มีใครไปสำรวจด้วยฮีได้งานแล้วจากนี้ก็ได้งานถ่ายรูปเพิ่มเติมทีนี้ผลงานฉันก็จะโด่งดังทั่วโลก เอ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไหน ไม่กลับละบ้านนี่เลย ขนของไปก่อนลึกลับ เฮ้ยทางออก เย้ ขนของ ไปก่อนลึกลับกัน เย้ โอ้ ไปไปไป เย้ดีใจโว้ย